เคยคิดตามกันเล่นๆนะครับว่า เออ พวกบริษัทเทคใหญ่ๆ เนี่ย ที่เหมือนจะทำซอฟต์แวร์แบบเดิมๆ มานานมากๆ แล้วเนี่ย พอเจอคลื่น AI ลูกใหญ่ๆ ซัดเข้ามาเต็มๆ เนี่ย เขาจะปรับตัวกันยังไง หรือเวลาเราเห็นหุ้นเทคโนโลยีมันวิ่งขึ้นวิ่งลงเร็วปรี๊ดปราดเลย เราในฐานะนักลงทุนจะมองหามูลค่าที่แบบเอ่อแท้จริงของมันได้ยังไง ท่ามกลางความคาดหวังและก็ความกลัวพวกนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกบริษัทหนึ่งครับ ที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้พอดีเลย Intuit ครับ เจ้าของแพลตฟอร์มที่เอ่อหลายคนน่าจะคุ้นเคยดีอย่าง QuickBooks สำหรับธุรกิจ แล้วก็ TurboTax สำหรับการยื่นภาษีในอเมริกา คือตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลย ด้วยการส่งผู้ช่วยอัจฉริยะหรือที่เราเรียกว่า AI Agents ลงสนามแบบเต็มตัวเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วการเจาะลึกวันนี้ของเรานะคะ เราจะลองสวมแว่นของการลงทุนแบบเน้นคุณค่า หรือที่เรียกกันว่า VI Value Investing ดูค่ะ ซึ่งหัวใจหลักๆ ของแนวทางนี้ก็คือ การพยายามทำความเข้าใจตัวธุรกิจให้มันลึกซึ้งจริง ๆ มองหาความได้เปรียบที่มันยั่งยืน หรือที่เขาชอบเรียกกันว่าคูเมืองนะคะ แล้วค่อยมองหาจังหวะลงทุนในราคาที่มันเหมาะสม มีส่วนเผื่อความปลอดภัย หรือ margin of safety
อืมครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือสำรวจเครื่องจักรทำเงินของ Intuit ก่อนเลย ว่าตอนเนี้ยแล้วก็ในอีกสัก สามถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วคูเมืองที่ว่าเนี่ยมันแข็งแกร่งจริงแค่ไหน มีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วก็สุดท้ายเลย จากมุมมอง VI เนี่ยความน่าสนใจของ Intuit มันอยู่ตรงไหน โดยเฉพาะเมื่อมี AI เข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญ ที่อาจจะพลิกเกมได้เลยนะ เอาละครับ มาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า หัวใจของ Intuit จริง ๆ แล้วเขาทำมาหากินจากอะไรเป็นหลักครับเนี่ย
ถ้าแบ่งแบบกว้างๆเลยนะคะ จะมี สอง กลุ่มธุรกิจหลักๆ ค่ะ กลุ่มแรกที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือ Global Business Solutions จี บี เอส ตรงนี้จะรวมเอา QuickBooks ซึ่งเป็นโปรแกรมบัญชีสำหรับธุรกิจขนาดเล็กถึงขนาดกลาง หรือที่เราเรียกกันย่อๆว่า SMB อะค่ะ แล้วก็พ่วงด้วยระบบรับชำระเงิน หรือ Payments ที่เชื่อมต่อกับ QuickBooks โดยตรงเลย แล้วก็ยังมี MailChimp ค่ะ เป็นแพลตฟอร์มการตลาดผ่านอีเมล แล้วก็พวก Automation ต่างๆ ที่เขาเพิ่งซื้อกิจการเข้ามาเสริมทัพไม่นานนี้ กลุ่ม จี บี เอส เนี่ยสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่ของเขามาในรูปแบบประจำหรือ recurring revenue ซึ่งมันค่อนข้างมั่นคง คิดเป็นสัดส่วนนี่เออสูงถึงประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมทั้งหมด ในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเลยค่ะ
โห แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากเลยนะครับ แสดงว่ารายได้ค่อนข้างนิ่งพอสมควร
ใช่ค่ะ ค่อนข้างนิ่งแล้วก็เป็นฐานที่แข็งแรงมาก ๆ ส่วนอีกกลุ่มคือ Consumer ค่ะ ตรงนี้พระเอกก็คือ TurboTax เลย เป็นซอฟต์แวร์ช่วยยื่นภาษีส่วนบุคคลที่คนอเมริกันนิยมใช้กันเยอะมาก ๆ ตามมาด้วย Credit Karma อันนี้เป็นแพลตฟอร์มให้ข้อมูลเครดิต แล้วก็ให้คำแนะนำทางด้านการเงินส่วนบุคคล แล้วก็มีส่วนเล็ก ๆ อีกอันคือ ProTax ที่เป็นซอฟต์แวร์สำหรับนักบัญชีมืออาชีพ เอาไว้ใช้บริการลูกค้าของเขาอีกทีหนึ่ง รายได้กลุ่ม Consumer เนี่ยจะเห็นชัดเลยค่ะว่าเป็นฤดูกาลคือจะพุ่งสูงช่วงต้นปีที่คนเขาแห่ยื่นภาษีกันเยอะๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งส่วนที่รายได้ประจำแน่น ๆ จาก จี บี เอส แล้วก็มีส่วน Consumer ที่โตตามฤดูกาลภาษี ฟังดูมีผลิตภัณฑ์ที่แข็งแรงหลายตัวเลย แล้วผลประกอบการที่เพิ่งประกาศออกมาล่าสุดล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เห็นตัวเลขแว่วๆว่าโตแรงพอสมควรเลย
ค่ะ ถือว่าน่าประทับใจมากค่ะ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งปิดไปเมื่อสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย รายได้รวมทั้งบริษัทอยู่ที่ประมาณ หมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ โตขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์เทียบกับปีก่อนหน้าเลยนะคะ ยิ่งถ้าดูเฉพาะไตรมาส สี่ ไตรมาสสุดท้ายเนี่ย โตถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ไตรมาส สี่ โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจกว่าตัวเลขที่ผ่านมาก็คือสิ่งที่เขามองไปข้างหน้าค่ะสำหรับปีงบประมาณ สองพันยี่สิบหก ที่กำลังจะเริ่มเนี่ย บริษัทคาดการณ์ว่ารายได้จะยังโตต่อเนื่องอีกประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ไปแตะระดับ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ และจุดสำคัญมาก ๆ เลยคือเขาคาดว่าอัตรากำไรจากการดำเนินงานหรือ operating margin จะขยายตัวได้อีกด้วย อันนี้มันสะท้อนชัดเจนเลยนะคะว่า ผู้บริหารไม่ได้มองแค่การเติบโตของรายได้หรือ top line อย่างเดียว แต่เขาเน้นการเติบโตอย่างมีคุณภาพหรือ quality profit ควบคู่กันไปด้วย ซึ่งการที่เขาเคยปรับลดพนักงานบางส่วนไปในปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อโยกทรัพยากรไปเน้นด้าน AI โดยเฉพาะเนี่ย ก็เป็นอีกสัญญาณที่ตอกย้ำการโฟกัสเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
อืม ครับ อันนี้สำคัญมาก กำไรต้องมาคู่กับรายได้ที่โตขึ้นจริง ๆ ถึงจะเรียกว่ายั่งยืน ทีนี้ประเด็นใหญ่เลยที่ถูกพูดถึงเยอะมาก และก็ดูเหมือนจะเป็นหัวหอกสำคัญในอีกสัก สามถึงห้า ปีข้างหน้านี้เลย ก็คือเรื่อง AI นี่แหละครับ ที่ Intuit เขาไม่ใช่แค่พูดเฉยๆนะ แต่เริ่มเอามาใช้จริงจังแล้ว ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ ว่ามันทำงานยังไง มันคืออะไรกันแน่
ค่ะ Intuit นี่ลงมาเล่นเรื่อง AI แบบเต็มตัวจริง ๆ ค่ะ เขาเปิดตัวสิ่งที่เรียกว่า Intuit Assist มันเป็นเหมือนผู้ช่วย AI อัจฉริยะ ที่ใช้เทคโนโลยี Generative AI ฝังเข้าไปในผลิตภัณฑ์หลัก ๆ เลยทั้ง QuickBooks แล้วก็ TurboTax จุดเด่นคือมันไม่ได้รอให้เราสั่งงานอย่างเดียวนะคะ แต่มันทำงานเชิงรุกให้เราด้วย เช่นเอ่อช่วยร่างแล้วก็ส่งใบแจ้งหนี้หรือ invoice ให้ลูกค้า ช่วยติดตามสถานการณ์ชำระเงินว่าใครจ่ายแล้วใครยังไม่จ่าย หรือช่วยเตรียมข้อมูลภาษีเบื้องต้นให้พร้อมยื่น หรือแม้กระทั่งสรุปภาพรวมกระแสเงินสดให้เจ้าของธุรกิจเข้าใจง่ายๆ ซึ่งฟีเจอร์พวกเนี้ยเขาเปิดให้ใช้งานทั่วไปแล้วนะคะ หรือที่เรียกว่า จี เอ Generally Available ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วค่ะ
อ๋อ คือเริ่มใช้กันแล้วจริง
ใช่ค่ะ เริ่มใช้แล้วแล้วเขาก็ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งเลยล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ประกาศสิ่งที่เรียกว่าชุด A I Agents ออกมาอีก เหมือนมีทีมงาน A I เฉพาะทางเลยค่ะ เช่นมี agent ที่ช่วยงานขายโดยเฉพาะ มี agent ช่วยเร่งรัดหนี้สินหรือตามเก็บเงินนะคะ มี agent ช่วยบันทึกบัญชี แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ คือ A I Agents พวกนี้ถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกับนักบัญชีที่เป็นมนุษย์ได้ด้วยบน QuickBooks คือไม่ได้จะมาแทนที่กันซะทีเดียวนะคะ แต่เหมือนมาช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานร่วมกันมากกว่า
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนแบบ มีผู้ช่วยส่วนตัวที่เป็น A I เลยนะเนี่ย
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ แล้วเบื้องหลังความสามารถพวกนี้ก็คือแพลตฟอร์มภายในที่เขาพัฒนาขึ้นมาเองชื่อว่า GeneOS แล้วก็มี Financial L L M S ซึ่ง L L M S ก็คือ Large Language Models หรือโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่ Intuit พัฒนาขึ้นมาให้เชี่ยวชาญด้านการเงินและบัญชีโดยเฉพาะเลย เหมือนเป็นสมองกลที่ขับเคลื่อน A I เหล่านี้ให้ทำงานได้จริง แล้วก็เรียนรู้ได้เร็วขึ้นเรื่อยๆ อันนี้แหละค่ะคือแกนหลักของกลยุทธ์ A I ในระยะ สามถึงห้า ปีข้างหน้าของเขาเลย
โอ้ฟังดูแล้วเหมือน Intuit กำลังจะปีนตัวเองเลยนะครับ จากเดิมที่เป็นแค่บริษัทซอฟต์แวร์เฉยๆ กลายมาเป็นเหมือนแพลตฟอร์มผู้ช่วยอัจฉริยะสำหรับธุรกิจเล็กๆ แล้วก็ผู้เสียภาษีเลย คือไม่ได้แค่ให้เครื่องมือแล้วจบ แต่มี A I มาช่วยทำงานที่มันซ้ำๆซากๆ ลดข้อผิดพลาด หรืออาจจะช่วยตัดสินใจทางธุรกิจให้ดีขึ้นได้ด้วย แบบนี้หรือเปล่าครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ ชัดเจนมาก มันคือการยกระดับคุณค่าหรือ value proposition ของตัวเองขึ้นไปอีกขั้น จากฐานเดิมที่เขาก็แข็งแกร่งอยู่แล้ว เรื่องซอฟต์แวร์ เรื่องข้อมูลลูกค้าที่มีมหาศาล ให้กลายเป็นสิ่งที่มันขาดไม่ได้มากยิ่งขึ้นไปอีก เพราะมี A I มาช่วยทำงานจริงจังทำให้ลูกค้าต้องพึ่งพาระบบของเขามากขึ้นไปอีกค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วความแข็งแกร่งที่ว่าหรือคูเมือง moat ที่นักลงทุนสาย VI ให้ความสำคัญมาก ๆ เนี่ย Intuit เขามีอะไรเป็นเกราะป้องกันคู่แข่งบ้างครับในมุมนี้
จุดแข็งแรกเลยนะคะ ที่ชัดเจนมาก ๆ ในธุรกิจประเภทนี้ก็คือต้นทุนการเปลี่ยนย้ายที่สูง High Switching Cost ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ธุรกิจที่ใช้ QuickBooks อยู่เนี่ย ข้อมูลบัญชีทั้งหมดที่สะสมมาหลายปี การตั้งค่าระบบต่างๆ Workflow ที่เชื่อมกับนักบัญชีของเขา การเชื่อมต่อกับธนาคาร ระบบจ่ายเงินเดือน ระบบภาษี คือทุกอย่างมันฝังอยู่ในนี้หมดเลย การที่จะย้ายไปใช้ระบบอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากค่ะ เสี่ยงทั้งเวลาทรัพยากรแล้วก็ยังเสี่ยงเรื่องข้อมูลผิดพลาดอีกด้วย
อืม จริงครับ แค่นึกถึงการย้ายข้อมูลบัญชีก็ปวดหัวแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วพอมี Intuit Assist หรือ A I Agents เข้ามาช่วยงานประจำวันอีกทำให้ระบบมันดูฉลาดขึ้น ช่วยงานได้จริง ลดภาระงานซ้ำซาก มันยิ่งทำให้การตัดสินใจย้ายไปใช้ระบบอื่นที่อาจจะยังไม่มีความสามารถด้าน A I เทียบเท่าเนี่ย ยากขึ้นไปอีกหลายเท่าเลยค่ะ เหมือนเป็นการเสริมคูเมืองเดิมที่มีอยู่ให้มันสูงขึ้น แข็งแรงขึ้นด้วยเทคโนโลยี A I นี่แหละค่ะ
แต่เออในยุคที่แบบ A P I มันเปิดกว้างมากขึ้น หรือมีเครื่องมือช่วยย้ายข้อมูล Data Migration ออกมาเยอะแยะเลยเนี่ย
ต้นทุนการเปลี่ยนย้ายหรือ Switching Cost ตรงนี้ มันจะยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมไหมครับ หรือมันจะลดลงไปบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แม้ว่าจะมีเครื่องมือช่วยนะคะ แต่ความซับซ้อนของข้อมูลทางบัญชีและการเงินโดยเฉพาะเนี่ย รวมถึง workflow ที่แต่ละธุรกิจปรับแต่งให้เข้ากับตัวเอง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคุ้นเคย และความไว้วางใจในระบบที่ใช้มานาน มันยังเป็นอุปสรรคสำคัญมาก ๆ อยู่ค่ะ บวกกับ A I ที่ Intuit ฝังเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้แค่เก็บข้อมูลเฉย ๆ นะคะ แต่มันเรียนรู้แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้ใช้ไปด้วย การที่จะย้ายไปเริ่มสอน A I ใหม่ในระบบอื่น มันก็เป็นต้นทุนที่มองไม่เห็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือมันไม่ใช่แค่ย้ายข้อมูล แต่ย้ายความฉลาดย้ายความคุ้นเคยไปด้วย ซึ่งยากมาก
ใช่ค่ะ แล้วคูเมืองข้อที่ สอง นะคะ ก็คือพลังของเครือข่ายและข้อมูล Network Effect and Data Flywheel Intuit เนี่ยเขามีข้อมูลมหาศาลมาก ๆ จากทั้งฝั่งธุรกิจ SMB ที่ใช้ QuickBooks ผู้เสียภาษีนับ สิบ ล้านคนจาก TurboTax แล้วก็ผู้ใช้ Credit Karma อีกจำนวนมาก ข้อมูลเหล่านี้แหละค่ะ แน่นอนว่าภายใต้การเคารพความเป็นส่วนตัวนะคะ มันช่วยให้ A I ของ Intuit เรียนรู้และพัฒนาได้เร็วมาก ๆ ทำให้สามารถให้คำแนะนำได้ตรงจุด เสนอผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ในเครือที่ตรงใจหรือที่เรียกว่า cross sell อะค่ะ หรือทำการตลาดได้แม่นยำขึ้น แล้วพอยิ่งมีผู้ใช้เยอะ ข้อมูลก็ยิ่งมาก ระบบก็ยิ่งฉลาดขึ้น ก็ยิ่งดึงดูดผู้ใช้ใหม่เข้ามา เป็นวงจรที่เสริมพลังให้ตัวเองไปเรื่อย ๆ ค่ะ
เหมือนยิ่งใหญ่ยิ่งได้เปรียบเรื่องข้อมูลเนาะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ข้อ สาม นะคะ คือการเป็นแพลตฟอร์มที่ครบวงจรสำหรับ SMB อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกว่า Intuit ไม่ได้มีแค่ QuickBooks อย่างเดียว แต่เขารวมเอา Payments Payroll Mailchimp เข้ามาด้วย แล้วยังเชื่อมต่อกับระบบ e-commerce ต่างๆ ได้อีก มันทำให้ Intuit กลายเป็นเหมือนศูนย์กลางหรือ Hub ในการบริหารจัดการทั้งเรื่องเงิน แล้วก็เรื่องลูกค้าของธุรกิจไปเลย พอยิ่งธุรกิจใช้บริการหลายอย่างในแพลตฟอร์มเดียว มันก็ยิ่งผูกติดแน่น ต้นทุนการเปลี่ยนย้ายก็ยิ่งสูงตามไปด้วยค่ะ
ฟังดูมีกรอบป้องกันหลายชั้นทีเดียวครับ ทั้ง Switching Cost Network Effect จากข้อมูล แล้วก็ความเป็นแพลตฟอร์มครบวงจร ทีนี้วกกลับมาที่เรื่องความเสี่ยงบ้าง แน่นอนว่าทุกธุรกิจมันต้องมี อะไรคือจุดที่นักลงทุนควรจับตาเป็นพิเศษสำหรับ Intuit ครับ
ค่ะ ความเสี่ยงก็มีหลายประเด็นที่ต้องจับตาดูเหมือนกันค่ะ ประเด็นแรกเลยก็คือส่วนของ Mailchimp และการพึ่งพิงตลาดโฆษณาของธุรกิจ SME รายได้ส่วนนี้มันอยู่ในกลุ่ม จี บี เอส นะคะ แต่มันค่อนข้างผันผวนตามภาวะเศรษฐกิจค่ะ เพราะว่าเวลาเศรษฐกิจไม่ค่อยดี ธุรกิจเล็ก ๆ หรือ SME เนี่ยเขามักจะตัดงบการตลาดเป็นอันดับแรก ๆ เลย ซึ่งมันก็อาจจะมาฉุดการเติบโตของ จี บี เอส โดยรวมได้ในบางช่วงหรือบางไตรมาสค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ คือ จี บี เอส โดยรวมอาจจะดี แต่ Mailchimp อาจจะถ่วงได้ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี
ใช่ค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็อีกส่วนที่ต้องดูคือความผันผวนตามฤดูกาลภาษี และการแข่งขันที่รุนแรงในตลาดซอฟต์แวร์ภาษี รายได้จาก TurboTax เนี่ยจะมาพีคมาก ๆ ช่วงต้นปี แล้วก็ต้องเจอคู่แข่งที่สู้กันดุเดือดมากทั้งเรื่องราคา โปรโมชั่นต่างๆ หรือเสนอบริการฟรีบางส่วน ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะมากดดันอัตรากำไรของกลุ่มคอน sumer ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ ความเสี่ยงที่ส่วนตัวคิดว่าสำคัญที่สุดในระยะกลางถึงยาวเลยนะคะ ก็คือความเสี่ยงในการนำ AI มาใช้ให้เกิดผลจริง A I execution risk ค่ะ คือ A I agents ที่เราพูดถึงกันเยอะๆ เนี่ย ถ้าสุดท้ายแล้วมันไม่สามารถช่วยให้ลูกค้าเห็นผลลัพธ์ทางธุรกิจที่มันวัดผลได้จริง ๆ เช่นเอ่อช่วยให้เก็บเงินได้เร็วขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ หรือลดข้อผิดพลาดทางบัญชีได้จริงอย่างที่เคลมไว้ การยอมรับจากลูกค้าแล้วก็การสร้างรายได้เพิ่มจาก A I เนี่ย มันก็อาจจะช้ากว่าที่บริษัทคาดการไว้ หรืออาจจะไม่สามารถเก็บเงินเพิ่มได้เลยก็ได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะกระทบกับเรื่องราวการเติบโตหรือ growth story ที่ตลาดคาดหวังไว้เยอะเลยค่ะ
อืม อันนี้น่าคิดมากครับ คือถ้า A I มันไม่ work จริงอย่างที่คุยไว้ ก็อาจจะผิดหวังกันได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ประเด็นต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กัน คือกฎระเบียบและความเป็นส่วนตัวของข้อมูล Data Privacy and Regulations เรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญมาก ๆสำหรับธุรกิจที่จัดการข้อมูลการเงินและภาษีที่ละเอียดอ่อนขนาดนี้ ถ้าเกิดมีปัญหาข้อมูลรั่วไหล หรือเอาข้อมูลไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ขึ้นมาเนี่ย ผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของแบรนด์จะรุนแรงมาก แล้วก็อาจจะโดนค่าปรับมหาศาลด้วยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงใหญ่ของบริษัทที่เกี่ยวกับข้อมูลเลย
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คือการแข่งขันจากคู่แข่งเฉพาะทาง niche competitors ถึงแม้ว่า Intuit จะพยายามเป็นแพลตฟอร์มที่ครบวงจรมาก ๆ แล้วก็ตาม แต่ในแต่ละสมรภูมิย่อย ๆ เนี่ยเขาก็ยังมีคู่แข่งที่เก่งเฉพาะด้านอยู่ดี เช่นในตลาดบัญชีก็มี Xero หรือ Sage ที่ก็เก่งมาก ๆ ในตลาด Payment Gateway ก็มี Square หรือ Blockderm หรือ Stripe ที่ก็แข่งกันดุเดือด หรือในตลาด Marketing Automation สำหรับ e-commerce ก็มี Klaviyo คู่แข่งเหล่านี้เขาก็คอยแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดใน segment ต่างๆ อยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ประมาทไม่ได้
โหความเสี่ยงก็มีรอบด้านเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ การแข่งขัน การ execute เรื่อง A I กฎระเบียบ แล้วก็คู่แข่งเฉพาะทาง ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญสำหรับนักลงทุนสาย VI ครับ เรื่องของราคาเทียบกับมูลค่า price versus value แล้วก็การมองหาส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย margin of safety เราจะเอาแนวคิดนี้มาปรับใช้กับ Intuit ในสถานการณ์ปัจจุบันยังไงดีครับ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องราคานะคะ ต้องขอย้ำภาพคุณภาพของธุรกิจที่เราคุยกันมาทั้งหมดก่อน ว่า Intuit เนี่ยเป็นบริษัทที่โตระดับเลข สอง หลักเลยนะคะ ปีงบ ยี่สิบห้า โต สิบหกเปอร์เซ็นต์คาดการณ์ปีงบ ยี่สิบหก โตอีก สิบสองถึงสิบ สิบสามเปอร์เซ็นต์มีแนวโน้มที่กำไรจะขยายตัวได้อีกหรือ margin expansion มีคูเมืองที่ค่อนข้างแข็งแกร่งจาก Switching Costs แล้วก็ network effect และที่สำคัญกำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับ AI ทั่วทั้งองค์กรเลย อันเนี้ยคือภาพของธุรกิจที่ดีมากๆค่ะ
ครับครับ ชัดเจนครับว่าเป็นธุรกิจคุณภาพสูง
ทีนี้หลักการของ VI ก็คือ เราจะไม่ยอมจ่ายแพงเกินไปสำหรับธุรกิจที่ดี แม้ว่ามันจะดีแค่ไหนก็ตาม เราต้องการส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety M O S เสมอ หมายถึงการพยายามซื้อในราคาที่มันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงที่เราประเมินไว้พอสมควร เพื่อป้องกันความผิดพลาดในการประเมินของเราเอง หรือเผื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น อันนี้เป็นการยกตัวอย่างแนวคิดนะคะ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนใด ๆ ค่ะ
ครับ เข้าใจหลักการครับ
การประเมินมูลค่าหุ้นเทคที่เติบโตสูง แล้วก็มีเรื่องราว AI แบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนนะคะ แต่นักลงทุน VI อาจจะลองมองกรอบคร่าวๆได้ เช่น อาจจะลองดูตัวคูณมูลค่ากิจการต่อยอดขายในอนาคต forward E V sales ซึ่งเป็นการเทียบมูลค่าบริษัททั้งหมดกับยอดขายที่คาดว่าจะทำได้ในปีหน้า อาจจะเริ่มพิจารณาเมื่อตัวคูณนี้มันปรับฐานลงมาแถวๆสัก หกถึงเจ็ด เท่า หรืออาจจะดูตัวคูณราคาต่อกระแสเงินสด อิสระในอนาคต forward P F C F ซึ่งมันสะท้อนความสามารถในการสร้างเงินสดจริง ๆ ของบริษัทได้ดีกว่ากำไร อาจจะมองแถวๆสัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เท่า ย้ำอีกครั้งว่าตัวเลขเหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะ ไม่ใช่เป้าหมายที่ตายตัว ต้องไปวิเคราะห์กันต่อเองค่ะ
อืม ครับ พอเห็นภาพกรอบคร่าวๆ แต่แค่รอให้ราคาหุ้นมันลงมาถึงจุดที่เราสนใจ หรือเข้ากรอบที่เรามองไว้เนี่ย อาจจะยังไม่พอใช่ไหมครับ เพราะบางทีราคาลงมันอาจจะแปลว่าพื้นฐานมันเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ เราจะเห็นสัญญาณอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้มั่นใจว่า เอ้ย นี่มันเป็นโอกาสจริง ๆ ไม่ใช่กับดัก
ถูกต้องเลยค่ะ ราคาถูกอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องเห็นหลักฐานที่มันจับต้องได้ มายืนยันด้วยว่าคุณภาพของธุรกิจมันยังดีอยู่จริง ๆ นะ และแนวโน้มในอนาคตมันยังเป็นไปในทิศทางที่เราคาดหวังไว้ อาจจะต้องรอติดตามผลประกอบการไปอีกสัก สองถึงสาม ไตรมาสเพื่อรอดูสัญญาณเหล่านี้ให้ชัดเจนขึ้นค่ะ
มีอะไรบ้างครับสัญญาณที่ว่า
หนึ่งเลยคือการเติบโตที่ยังแข็งแกร่งของธุรกิจ จี บี เอส หลัก QuickBooks Payments ค่ะ ต้องยังเห็นการเติบโตในระดับกลางๆของ สิบเปอร์เซ็นต์ Mid-teens growth ได้อยู่ถึงแม้ว่า Mailchimp อาจจะยังโตช้าหรือผันผวนก็ตาม อันนี้เพื่อยืนยันว่าพลังของแพลตฟอร์มหลักมันยังคงอยู่จริง ๆ สอง คือความมีเสถียรภาพของธุรกิจ Consumer TurboTax Credit Karma ค่ะ ต้องเห็นว่าฐานลูกค้า TurboTax ยังเหนียวแน่นอยู่ ส่วนแบ่งตลาดยังดีไม่ได้เสียไปให้คู่แข่งมากนัก และสามารถเพิ่มรายได้ต่อลูกค้า A R P C Average Revenue per Customer ได้ อาจจะผ่านการขายบริการเสริม หรือการสร้างรายได้จาก Credit Karma ที่ดีขึ้น และ สาม ซึ่งสำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยคือ ต้องเห็นผลลัพธ์ที่วัดผลได้จาก AI จริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่ข่าว พี อาร์ สวย ๆ หรือการเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ ๆ แต่ต้องเห็นในรายงานผลประกอบการ หรือสิ่งที่ผู้บริหารพูดกับนักลงทุนว่า Intuit Assist หรือ A I Agents เนี่ย มันเริ่มช่วยให้ลูกค้าทำธุรกิจได้ดีขึ้นจริง ๆ แล้วนะ เช่น ช่วยลดเวลาเก็บเงิน D S O Day Sales Outstanding ได้จริง หรือลดข้อผิดพลาดทางบัญชีลงอย่างมีนัยสำคัญ และมันเริ่มส่งผลต่อรายได้ หรือการรักษาลูกค้าอย่างมีนัยสำคัญแล้วจริง ๆ นี่คือการพิสูจน์ว่าการลงทุน A I ที่ทำไปมัน work จริง ไม่ใช่แค่ความฝันค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันคือคอนเซปต์คลาสสิก Wonderful Company at the Fair Price ของ Buffett เลยสินะครับ คือต้องหาทั้งธุรกิจที่ดีเยี่ยม Wonderful Company และต้องรอจังหวะที่ราคาเหมาะสม Fair Price ซึ่งเปิดโอกาสให้เรามี Margin of Safety ด้วย ไม่ใช่ซื้อเพราะแค่มันเป็นธุรกิจที่ดี หรือเพราะราคาลงมาอย่างเดียว ต้องเห็นหลักฐานยืนยันด้วย แล้วหลังจากนั้นก็อาศัยความอดทน ปล่อยให้เวลาพลังของรายได้ประจำและคูเมืองทางธุรกิจที่แข็งแกร่งทำงานสร้างผลตอบแทนทบต้นไปในระยะยาว
ใช่เลยค่ะ หัวใจของ VI คือแบบนั้นเลย ความอดทนรอ ราคาที่ไม่แพงสำหรับธุรกิจที่ดีที่เราเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งจริง ๆ
แล้วถ้ามองมุมกลับกันบ้างล่ะครับ อะไรคือปัจจัยบวกหรือ value catalyst ที่อาจจะทำให้มูลค่าของ Intuit มันขยับขึ้นได้เร็วกว่าที่ตลาดคาดการไว้ครับ
ก็มีหลายอย่างที่น่าจับตาเหมือนกันค่ะ ข้อแรกเลยชัดเจนที่สุดก็คือ ถ้า A I agents ที่พัฒนามาเนี่ยมันประสบความสำเร็จอย่างสูง ถูกนำไปใช้อย่างกว้างขวาง แล้วก็ได้ผลจริงตามที่คาดหวัง มันจะช่วยเพิ่มรายได้ต่อผู้ใช้ A R P U Average Revenue per User ได้โดยตรงเลย เพราะอาจจะขายเป็นบริการเสริมหรือ Add-on ได้ แล้วมันก็จะช่วยลดอัตราการเลือกใช้บริการของลูกค้า churn rate ลงด้วย เพราะระบบมันมีประโยชน์มากขึ้น ลูกค้าก็ยิ่งติด และอาจจะช่วยขายบริการมูลค่าเพิ่มอย่าง Assisted Tax ใน TurboTax ที่ให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยดูภาษีให้ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม ถ้า A I work จริงนี่คือเปลี่ยนเกมเลย
ใช่ค่ะ เปลี่ยนเกมได้เลย ข้อ สอง คือถ้า Mailchimp ฟื้นตัวกลับมาเติบโตได้ดีอีกครั้ง หลังจากที่เขาพยายามปรับปรุงแพลตฟอร์ม แล้วก็ออกฟีเจอร์ใหม่ๆ เห็นว่ามีแผนจะออกฟีเจอร์สำหรับกลุ่มธุรกิจค้าปลีกเร็วๆนี้ด้วย ถ้าลูกค้ากลุ่ม S M E เริ่มเห็นผลตอบแทนจากการลงทุน R O I Return on Investment ที่ดีขึ้นจากการใช้ Mailchimp มันก็จะช่วยเร่งการเติบโตของกลุ่ม G B S โดยรวมให้กลับมาโดดเด่นได้อีกครั้งค่ะ
ครับครับ ถ้า Mailchimp ฟื้นได้ก็จะช่วยดันภาพรวม G B S
ค่ะ แล้วก็ข้อ สาม นะคะ คือการขยายตัวของกำไร margin expansion ที่ทำได้ต่อเนื่องและดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ อาจจะมาจากการประหยัดต่อขนาด economies of scale ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อธุรกิจมันใหญ่ขึ้น หรือโครงสร้างต้นทุนที่ดีขึ้นหลังจากการปรับองค์กรไปเน้น A I ถ้า Intuit สามารถแสดงให้เห็นว่าเขาสามารถโตทั้งรายได้และทำกำไรได้ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ตลาดก็จะให้มูลค่าหรือ valuation ที่สูงขึ้นตามไปเองค่ะ
เข้าใจครับ แปลว่าถึงแม้เราจะลงทุนไปแล้ว ก็ยังต้องคอยทำการบ้านติดตามผลงานอย่างใกล้ชิดเหมือนเดิม เไม่ใช่ซื้อแล้วจบ
แน่นอนค่ะ การลงทุนแบบ VI ไม่ใช่การซื้อแล้วลืมเลยนะคะ แต่คือการติดตามอย่างต่อเนื่อง เหมือนเราเป็นเจ้าของกิจการนั้นจริง ๆ เราอาจจะทำเป็น checklist ง่าย ๆ ไว้ คอยดูทุกไตรมาสก็ได้ค่ะ ว่าประเด็นสำคัญสำคัญมันยังเป็นไปตามที่เราคาดหวังไหม
เช่น
มีอะไรบ้างครับที่ควรเช็คหลักๆ ก็อาจจะแบ่งตามกลุ่มธุรกิจค่ะ กลุ่ม จี ดี เอส อัตราการเติบโตโดยรวมเป็นยังไง สุขภาพของออนไลน์ Ecosystem ที่เป็นหัวใจหลักยังดีอยู่ไหม การใช้บริการเสริมอย่าง Payments หรือ Payroll หรือ Attach Rate มันเพิ่มขึ้นหรือลดลง สัญญาณฟื้นตัวของ MailChimp ที่เราคุยกันมา มาหรือยัง กลุ่ม Consumer ส่วนแบ่งตลาดของ TurboTax ยังทรงตัวหรือดีขึ้นไหม จำนวนผู้ใช้เป็นยังไง สัดส่วนการใช้บริการแบบมีผู้ช่วย Assisted Tax มันเพิ่มขึ้นไหม รายได้ต่อลูกค้า I P C ของ Credit Karma เป็นยังไงบ้าง เรื่อง AI ที่สำคัญ พยายามหาตัวชี้วัดหรือ เค พี ไอ Key Performance Indicators ที่มันสะท้อนการใช้งานจริง และผลลัพธ์ทางธุรกิจที่จับต้องได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่จำนวนฟีเจอร์ที่ออกมาใหม่ แล้วก็ภาพรวมการเงิน กำไรและโดยเฉพาะกระแสเงินสดอิสระ F C F Free Cash Flow มันเป็นไปตามที่บริษัทคาดการไว้หรือไม่ เขายังรักษาแนวโน้มการเติบโตของรายได้ อย่าง Guidance ปีงบ ยี่สิบหก ที่ให้ไว้ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ไปพร้อมๆ กับการขยายตัวของ Margin Margin Expansion ได้อยู่หรือไม่
โอ้โห list ยาวเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ก็สมเหตุสมผลครับ เหมือนตรวจสุขภาพธุรกิจทุกไตรมาสเลย การคุยกันวันนี้ทำให้เห็นภาพ Intuit ชัดขึ้นมากเลยครับ ทั้งจุดแข็ง โอกาส ความเสี่ยง โดยเฉพาะการเดิมพันครั้งใหญ่กับ AI ที่กำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ที่น่าสนใจไว้ให้เรากลับไปขบคิดต่อเหมือนกันนะคะว่า ในระยะยาวจริง ๆ เนี่ย เทคโนโลยี AI agents ที่ Intuit กำลังทุ่มเทพัฒนาอย่างหนักอยู่นี้ มันจะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้า หรืออาจจะถึงขั้นส่งผลกระทบต่อความจำเป็นของอาชีพนักบัญชี และผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีที่เป็นมนุษย์อย่างไรบ้าง มันจะเป็นการทำงานร่วมกัน หรือสุดท้ายแล้วจะเป็นการเข้ามาแทนที่ในบางส่วนหรือส่วนใหญ่ อันนี้น่าคิดมากๆค่ะ
อืม เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วก็คำถามที่อาจจะใหญ่ไปกว่านั้นอีกก็คือ ท่ามกลางการพัฒนา AI ที่มันรวดเร็วปานสายฟ้าฟาดในทุกอุตสาหกรรมทั่วโลกเลยตอนนี้ คูเมืองที่ Intuit พยายามสร้างขึ้นมาจาก AI ในวันนี้เนี่ย มันจะแข็งแกร่งพอที่จะยืนหยัดต้านทานการแข่งขันจากคู่แข่งหน้าใหม่ ๆ หรืออาจจะเป็นยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีรายอื่นที่อาจจะกระโดดเข้ามาในสมรภูมินี้ด้วย AI ที่อาจจะล้ำหน้ากว่าในอีก ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้าได้จริงหรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้อย่างชัดเจนนะวันนี้เลยค่ะ และเป็นสิ่งที่นักลงทุนที่สนใจ Intuit ต้องคอยติดตามและประเมินสถานการณ์กันต่อไปอย่างใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลยนะครับ และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไปครับ